สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่เรียนคอร์สติวออนไลน์กับคุณครูสีสวยสอนวิทย์กันนะคะหลังจากที่เรียนเนี่ยคุณครูนะคะสอนเข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะเนื้อหานะคะไม่ได้มากหรือว่าไม่ได้น้อยจนเกินไปค่ะแล้วก็ในขณะที่เรียนแต่ละครั้งนะคะแต่ละคลิปอะค่ะก็ไม่ได้ยาวเกินไปหรือว่าไม่ได้สั้นเกินไปซึ่งเนื้อหาไม่ได้อัดแน่นซะทีเดียวนะคะเราก็สามารถเข้าใจได้ง่ายคุณครูนะคะก็จะมีไฟล์นะคะเป็นไฟล์หนังสือแบบฝึกหัดนะคะมาให้เราค่ะเราก็สามารถปริ้นออกมานะคะแล้วเราก็มาสามารถจดเลคเชอร์ตามที่คุณครูเขาเลคเชอร์ได้เลยนะคะก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะครูนะคะก็ใจดีค่ะสอนไม่น่าเบื่อเลยครู น่ารักสอนสนุกค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาเรียนกันนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้เวลามากเลยค่ะเรียนเราก็ได้ความรู้ด้วยนะคะแล้วก็สนุกค่ะไม่น่าเบื่อค่ะอยากให้ทุกคนมาเรียนกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ